มาดุกมันเอาผลไม้ปีศาจให้ไอรอนกิน มันตั้งใจให้ไอรอนก่อนใคร มันดูห่วงใยใส่ใจเป็นพิเศษ ต่างจากมึง มันดูกังวลว่าไอรอนจะเป็นอะไรไป เพราะถ้าไอรอนเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันคงรู้สึกแย่มากๆ ให้ความหวังคนอื่น แย่จริงๆเลยอ่ะ แต่ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไร
อย่าคิดมาก ที่กูเล่าไปทั้งหมดมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะ เพราะตอนนั้นกูเองก็เหมือนคนใกล้ตาย มันอาจจะเป็นแค่ความคิดของกูคนเดียวก็ได้
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ
ไม่รู้สิ กูก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะถ้ามันไม่จริง กูจะกลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันทีเลยนะ
แต่กูว่าจริง เพราะว่ามันกับกู
มึงกับใคร
กูกับมาดุก
ทำไม มึงกับมันทำไม
กูกับมาดุกเราจูบกัน